คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ เมื่อประโยคนี้ขึ้นมาก็ทำเอาเงียบทั้งสภา เพลงฮิตดังขึ้นในหัวทันที
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
จนกั้นขำเอาไว้ไม่อยู่ ตามมาด้วยประโยคคุ้นหู บอกมันคงจะดีนะ ถ้าขอใบอนุญาตต่างๆวันนี้แล้วทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน
มันคงจะดีนะครับ ถ้าใบอนุญาตต่างๆในประเทศเรานี้ เราไปขออนุญาตวันนี้ แต่ใบได้ตั้งแต่เมื่อวาน
<laughs> No, no, no.
มาต่อด้วยคู่นี้ที่จี๊ดไม่แพ้กัน เมื่อสสพัฒนาจากพรรคเพื่อไทย พูดว่าผมให้เกียรติน้องๆนะทำเอาวิโรจน์รีบตอบกลับ เรียกผมน้อง ผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้นะ
ผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้
เป็นการอภิปรายที่คนฟังรุ้นทุกจังหวะจริงๆ ช็อตนี้ก็ขำไม่ไหวสสก้าวไกลใส่ชุดไรเดอร์เข้ามาในสภาพร้อมบอกเศรษฐาเป็นนายกส้มหล่นทำเอาเพื่อไทยทนฟังไม่ได้ลุกขึ้นมาแย้งให้ถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
คำว่ารัฐบาลส้มหล่นพรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมายกับการที่มีการโปรดเกล้ามาเพราะฉะนั้นขอให้ทางพรรคก้าวไกลกำชับผู้อภิปรายทุกๆท่านด้วยค่ะ
แต่เหมือนจะฟังตกหล่นไปหน่อยนะคะเพราะท่านสสก้าวไกลเขาไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่นแต่พูดว่านายกส้มหล่นต่างหาก
แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่นคำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น
และยินดีจะถอนคำว่าส้มหล่นเปลี่ยนเป็นส้มทั้งแผ่นดินไปเลยจ้า
ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับ
นอกจากความบันเทิงขบขันของเมื่อวานนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการอภิปรายเป็นตัวแทนของประชาชนได้ดีจริงๆเหมือนอย่างทนายแจมในฐานะแม่ลูกสองที่หยิบยกสวัสดิการสำหรับแม่คลอดบุตรขึ้นมาพูด
อุดหนุนเด็กเล็กจากการพิสูจน์ความยากจนให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าให้เด็กอีกประมาณ4ล้านคนไม่ตกหล่นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปหรอกค่ะ
ส่วนไอติมพริษฐ์ก็ทวงถามสัญญานายกแบบสุภาพแต่ได้ใจขอให้นายกนึกถึงคำพูดของตนเองก่อนดำรงตำแหน่งว่าท่านอยากจะเป็นนายกแห่งการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นท่านก็ต้องกล้าหาญที่จะผลักดันวาระต่างๆตามที่เคยให้สัญญากับประชาชนเอาไว้
หากท่านนายกยังอยากจะเป็นนายกแห่งการเปลี่ยนแปลงตามที่ท่านใฝ่ฝัน ผมคิดว่าท่านต้องแสดงความกล้าหาญมากกว่านี้ครับ
ด้านสวที่ยึดมั่นทำหน้าที่เพื่อประชาชนก็ต้องยกให้ท่านประภาศรีเลยค่ะที่ได้พูดถึงการแจกเงินของรัฐบาลว่าเป็นการทำให้ประชาชนอ่อนแอลงกว่าเดิมและเป็นการด้อยค่าประชาชน
สร้างประชาชนให้ติดนิสัยการรอรับเงิน ยิ่งทำให้ประชาชนอ่อนแอ
ส่วนอีกคนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยนั่นก็คือสสภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์จากเชียงใหม่ที่ฟอร์มดีมากอภิปรายปากเปล่าโดยไม่อ่านกระดาษแถมยังวิเคราะห์เชิงลึกได้อย่างละเอียดจนอาจารย์ปิยบุตรต้องออกปากชมเลยว่าเก่งมาก
ภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์เชียงใหม่ครับเชียงใหม่สันป่าตองเขาพูดเรื่อง PM 2.5 นะครับคือคนเนี้ยสามารถอภิปรายโดยไม่ต้องถือกระดาษอ่าน
ฝ่ายค้านสมัยนี้เขาพร้อมทำงานทำกันบ้านกันมาดีจริงๆค่ะ